เย้สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับต่อตอร์ปิโดแกรนนี่กับครูบอดี้กันอีกแล้วว้าววันนี้นะครับเรามาเล่น map พระเจ้ากันซึ่งเราจะเป็นพระเจ้ากันมีพลังเหนือมนุษย์อ๋อดู เรามาอยู่บนโลกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาบอกให้ไปเตะคนตรงนี้ <laughs> เดี๋ยว เป็นพระเจ้ามาเตะคนได้ไงเดี๋ยว ลองดู แบะโอ้โหกระเด็นอ๋อปลดล็อกได้ fireball มานะครับจึ๊บเผาต้นไม้ <laughs> เผาต้นไม้ ปุ๊บเผาต้นไม้ จืดจืดอ๋อนี่ไงพอเราเผานะครับได้ mana นะครับเป็น66แล้วเผาบ้านได้ไหมเผาบ้านบุบบุบ บุบบุบอ๋อดูเหมือนว่าไอ้ตรงขีดตรงนี้เราจะเป็นสีแดงนะเดี๋ยวไปดูที่ shop ก่อนว่ามันเป็นยังไงนี่ไงมันจะมี skill นะครับให้ปลดล็อกนะครับอย่างอันเนี้ยเราได้ fireball แล้วเราก็จะมี meteor tornado lightning สายฟ้านะครับมี beam อ๋อมี evil อันนี้ก็จะมีฝั่งคนดีด้วยทุกคนมีเพิ่มพลังมีฝนนะครับอ๋อแล้วก็ไซส์เพิ่มเลือดตรงนี้ rebirth อ่ะโอเคเกิดใหม่นะครับเป็นตัวต่างๆโอ้ใช้ mana เยอะมากๆอันนี้เราเผาก่อนแล้วกันจึ๊บจึ๊บเก็บ mana ครับไฟเผาชาวบ้านเผาชาวบ้านเอื้อจืดจืดจืดเตะเตะโหเตะเตะอย่างแรงปิวอ๋อ damage มันเบาถ้าเตะอ่ะ ต้องเผา ปุ๊บ ปุ๊บเผาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอัศวินอัศวินอัศวินมาหยุด อย่าโหถึกมากๆไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วไม่สู้แล้ว ช่วยกันหน่อยแกนดี้เร็ว โอ้เบะเบะ อุ้ยปลดล็อก meteor ขอลองดูหน่อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะอ๋อนี่ไงมันมาเลยกดใส่อ่ะนี่ก็กดใส่เรียบร้อยแล้วปุ๊บไหนลองดูซิเป็นยังไงกลางฝูงชนนี้
Oh my god.
ปุ๊บตูบู อ๋อต้องรอหลอดให้เต็มก่อนหรือเปล่าชึบนี่ไงมี delay ด้วยทุกคนแล้วเราก็ใช้อันนี้นะครับ delay ไวกว่าปุ๊บปุ๊บ ชึดชึดมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอัศวินนี่อึดมากช่วยกันหน่อยครูบาดี เรียบร้อย unlock แล้วนี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะเป็นคนดีแล้วนะมีฝนด้วยดูจึ๊บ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 โอ้แต่ได้ mana น้อยมากๆตรงนี้รู้สึกว่าจะมีให้สุ่ม minion ด้วยนะขอดูหน่อยดิ750หรอลองเปิดดูสักอันหนึ่ง ปุ๊บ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 ได้เป็นอะไร เจอ ได้ troll สัตว์ประหลาดกอลัม <laughs> โอ้โหไม่อ๋อคูณ mana นะครับ 1.11 นะครับช่วยให้เราได้เงินเร็วขึ้นอันนี้ก็มี 2,000 แล้วโอ้ยจะมาตีอะไรตรงนี้เนี่ยนี่ตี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 กลับตีกลับตีกลับตีกลับโอเคเราจะไม่ใช้ฝนแล้วใช้ fireball ขั้น2เราใช้อันนี้ดีกว่าปึ๊บใส่เข้าไปโอเคนี่ทุกคนตรงเนี้ยมีไปด่านใหม่ด้วยดูดิเนี่ยตึงโอ้โหด่านเยอะมากๆเลยเราขออัปเกรดก่อนเมื่อกี้ค้างไว้นะครับที่จะอัปเกรดจุด meteor นะครับเอาออกแล้วก็ใส่ freeze เข้าไปถึงอัปเกรดความแรงก็ได้นะทุกคนดูนะแต่ว่าต้องใช้ mana เหมือนกันเห็นปะเนี่ย damage 20 อัพตรงนี้เป็น27ปึ๊บเป็นไงเรียบร้อยเป็น fireball 3นะครับเดี๋ยวไปชวนคนอื่นมาตีบอสกันดีกว่ารู้สึกว่าในนี้มันจะมีบอสนะ น่าจะอันตรายสุดๆไปเลยเข้าไปเลยนี่บอสอยู่ในนี้นะครับเป็นบอสที่โหดสุดๆไปเลยทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน จุ๊บจุ๊บตีไฟไฟไฟอืดพุดช่วยกันตีครับช่วยกันตีเดี๋ยวใช้ skill ใหม่ยังไม่ได้ใช้เลยแช่แข็งปึ๊บเรียบร้อยโห นี่พวกเราไปบุกปราสาทกันดีกว่าที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เนี่ยไปยิงเลยโอ้โดนยิงก่อนแทงให้หน่อยแทงให้หน่อยพวกเราจืดข้างบนหอคอยหอคอยกำจัดให้หมด นี่เรียบร้อยโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่กำแพงพังหมดชุบ นี่ลงเสาเข็ม meteor นี่ แกนี่ระวัง จึดจึด ฮึบฮึบเฮ้ยข้างบนข้างบนมีอัศวินสีทองอยู่ โอมโอ้โหกระเด็นข้างบนนู้นเสานู้นนี่ นี่ จึ๊บ เรียบร้อยอุ้ยใครยิงอ่ะช่วยด้วยลงมาลงมาสิ ว่าพวกเราเบื่อเมืองนี้กันแล้วอ่ะไปเมืองอื่นกันบ้างดีกว่านี่มาวาร์ปกันเลยไปอีกเมืองนะครับบาย 3,000 มานาที่หนึ่ง อ๋อมาแล้วเมืองใหม่ ไม่ได้ต่างกับเมืองเมื่อกี้เลยโอ้โหเฮ้ยแต่มันใหญ่กว่าเดิมนะทุกคนเดี๋ยวลองดูแล้วกันตอนนี้มี 4,000 ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยอัปเกรดอะไรแรงๆดีอันนี้ไม่เอาดีกว่าอันนี้ละกัน 3,500 โอเคได้แล้วเรียบร้อยปะน่าจะแรงกว่าเดิมนะอัศวินอันนี้ไหนลงไฟหน่อยบอบบอบหัวหัวทำลายเมืองทำลายทำลายยิงยิงยิงเอออืดมาสิมาสิ มาสิอัศวินทั้งหลายมาสิ มาสิเอาดิเอาดิไฟไฟลงไฟ ตูม
Oh my God.
อืดตูมปลดล็อกแล้วพายุ มาดูอันที่ปลดล็อกกันบ้างดีกว่าจึ๊บทอร์นาโดนะครับตรงนี้เอาพายุใส่เข้าไปก่อนปุ๊บเรียบร้อยได้พายุแล้วทอร์นาโดขอลองดูหน่อยฝั่งนี้บ้างดีกว่านี่พวกนายเคยเห็นพายุทอร์นาโดถล่มบ้านไหมเดี๋ยวทำให้ดูนะ เฮ้ยมาแล้วฟูบูดู
Oh my God.
รุนแรงมากๆโอ้โหโอ้สุดยอดมาสิโอ้เดี๋ยวแกรนดี้รุนแรงเหลือเกินแกรนดี้ spoil อ่ะใช้สายฟ้าแล้วว่าโหดจังฉันว่าเลือดฉันน้อยเกินไปอ่ะครูบอดี้ขอเพิ่มเลือดตัวเองก่อนตึ้งมาที่ไซส์นะครับอันนี้เพิ่มเลือดบวก200 750ปึ้งเรียบร้อยอันนี้เพิ่มอีกจะได้ถึกๆนะครับได้อีกกดจึ๊บ 1,200 1,200 โอเคมาทุกคนลุยกันได้ตอนนี้ถึกแล้วไปลุยปราสาทกันเลยดีกว่าจืดจืดจืดขึ้นไปข้างบนนะครับเป็นปราสาทอันยักษ์ยิงระยะไกลเลยเหมือนแกนี่ดูยิงจืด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 ช่วยกันยิงเร็วโอ้เดี๋ยวโดนโจมตีโดนโจมตีนี่ครับตัวจะใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าเลือดเยอะขึ้นฟุบนี่นี่เอาไปสิ โจมตีโจมตี โอ้ยเดี๋ยวแกรนนี่มีวัว2ตัวนะครับโอ้โหโหดมากๆพุบพุบพุบอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอัศวินตีโดนอัศวินตีช่วยด้วยจึ๊บจึ๊บจึ๊บใครก็ได้ช่วยด้วยมันตามหลังเรามาโอ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้จึ๊บจึ๊บ ยิงยิงมันยิงมันยิงมันนี่แหละตายแล้วเรียบร้อยแกรนนี่บุกทะลวงเข้าไปแล้วช่วยช่วยนี่ เข้าทางนี้เลยปล่อยพายุตรงกลางปล่อยสิ มาแล้วพายุเป็นไงล่ะโอ้โห เหล่าอัศวินมากันอีกแล้วลุยพวกเราถล่มแล้ว เจื้อเจื้อเจื้อโอ้ครูบอดี้แช่แข็งนะครับเยี่ยมมากยิงยิงยิงลูกปั้นยิง จึ๊บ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 นั่นไงฐานทัพยิงธนูตรงนั้นก่อนปุ๊บปุ๊บมันยิงเรามันยิงเราโอ้อัศวินมากันเต็มเลย อัศวินมากันเต็ม แป๊บนึง เดี๋ยวเรามาที่ shop ก่อนตรงนี้นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะเพิ่มเลือดดีกว่าอันนี้มันฮิวได้นี่ดูใส่เข้าไปแล้วได้ไหมทุกคน ได้ด้วยเลือดเพิ่มแต่ว่ายังอัพไม่เยอะนะทุกคนเอาไว้ช่วยเพื่อนได้นี่เห็นปะไปลุยบอสกันดีกว่าเดี๋ยวเราช่วยฮิวเองเดินมาทางลัดนะครับโอ้โหแกนี่ตีแหละ <laughs> ระหว่างนี้ก็ปั๊มได้ตืดจืดจืดมาดูบอสที่เมืองนี้บ้างดีกว่าจะโหดไหมเฮ้ยอย่าตีสิอัศวิน นี่แน่ มาบอสอะไรเอ่ยข้างหน้าปุ๊บปุ๊บกระโดดเข้ามาโอ้งูสามหัว no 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 ไม่ตี fireball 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 ตีเข้าไป fireball ตีเข้าไปนี่นี่ หิวให้เพื่อนหิวให้เพื่อนโอ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีฉันเรียบร้อยนี่เป็นไงล่ะ ตาตาตานี่เรามาอยู่เมืองใหม่แล้วทุกคนเมืองอียิปต์นั่นเองโอ้โหดูมีแต่ทะเลทรายนะครับร้อนละอุเนี่ยเรามีสายฟ้าด้วยเห็นไหมแต่ว่ามี delay นะเดี๋ยวลองดูสายฟ้าตรงนี้ฟ้าผ่าเจอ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 ไงล่ะปุ๊บเราก็ยิงด้วย fireball นะครับมายิงซ้ำยิงซ้ำ ยิงซ้ำ จืดโห ด่านใหม่นี่คนอึดมากๆฮึบฮึบ ตูมตูมมาใช้สายฟ้าดีกว่ารอ delay นะครับตรงนี้มา จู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 โหอึดมากๆเลยทุกคนเฮ้ยจ้ะ ทำลายบ้านก่อนทำลายบ้านก่อนปั๊บว้าว นี่นี่แหละนี่แหละนี่เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวไปอัปเกรดก่อนแป๊บนึงอัปเกรดอะไรดีตรงนี้สายฟ้า362 damage ซื้อไป ปึ๊บแล้วก็ fireball อัพเยอะๆเลย fireball เงินหมดแล้วครับ990 damage น่าจะแรงขึ้นแล้วนี่ยิงป้อมฝั่งตรงนู้นเหมือนแกนนี่ช่วยยิงแกนนี่ จึ๊บฝั่งนี้ดีกว่า จึ๊ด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 ถล่มไป จุดจุดจุดเมื่อไหร่จะพังเนี่ยพังสิพัง เรียบร้อยโอเค ชาวบ้านจิ๋วชาวบ้านจิ๋วชาวบ้านจิ๋วปุ๊บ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  รัวๆครับรัวๆอย่าหลบสิอย่าหลบ นี่นี่รุนแรงรุนแรงรุนแรง อ้าวเราเจอพีระมิดแล้วเอาละพายุจืดโดนบุบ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 นี่เป็นไงล่ะสลายไปซะพีระมิดนี่เราจะมาครองโลกกันนะครับโอ้โจเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีนี่ damage เราแรงนะ damage เราแรงแรงนี่พันแล้วเป็นพันเป็นพันเป็นพันอย่าเพิ่งตามมาอย่าเพิ่งตามมา แต่ว่าข้อเสียนะครับพายุจะ delay นานมากทุกคนทอร์นาโดอ่ะฮึดวึดตีตีทำลายพีระมิด โอเคเรียบร้อยพีระมิดสิ้นซากนี่พวกเราไปตีบอสพีระมิดกันดีกว่านี่ไม่รู้ว่าจะโหดกว่าเดิมหรือเปล่านะแต่เราว่าเนี่ยเราอัปเกรดมาเยอะแล้วท่าทางเราจะสู้กันได้นะครูบอดี้มาเร็วแกรนี่มาเจอมาดูกันว่าบอสพีระมิดเนี่ยเป็นยังไงโอ้เจอแล้วยิงยิงเจอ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 ปล่อยพายุปล่อยพายุปล่อยพายุเปิบนี่เจอพายุไป นี่อุ้ยตายง่ายจัง <laughs> โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลยแสดงว่าพวกเราอ่ะโหดกันมากๆนี่แกนี่มายิงใส่หน้าฉันทำไม โอเคทุกคนก็สนุกมากนะครับกับ map นี้นะครับก็เราเล่นเป็นพระเจ้านะจะเล่นเป็นปีศาจหรือเป็นคนดีก็ได้ก็มันก็จะมีปลดล็อกเมืองต่างๆนะครับแล้วก็ skill ต่างๆถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน